สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลขค่ะ แอดสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC เนาะค่ะ สวัสดีทั้ง FC ใหม่ค่ะ แล้วก็สวัสดี FC เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะคำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข เป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เราฟังคำเตือนแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเราฟังคำเตือนแล้ว เดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะมาสรุปผลค่ะ แนวทางเนาะแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ สูตรเม็ดเดียวกับช่องยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ เฮากลับมาเบิ่งกันว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเข้าหรือหลุดเนาะจ้า สำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียว ตามสูตรแล้วค่ะ ตามสูตรแล้วแอดจะให้เน้นที่สายวิ่งรูดเนาะตามสูตรแล้วจะเน้นที่สายวิ่งรูด ตัวเลขที่แอดคำนวณได้ค่ะ หรือว่าตัวเลขที่แอดให้ไปเนาะจะเป็นเด่น 2 รอง 3 ค่ะ เด่น 2 รอง 3 เนาะสำหรับผลค่ะ 541828 เนาะ541828สำหรับผลงวดวันที่ 6 ค่ะ มาเบิ่งกันเนาะว่าแนวทางที่แอดให้ไปเขาบอเนาะ เด่น 2 รอง 3สำหรับผล 541828 เนาะ2ตัวบนจะเป็น 2882 วิ่งรูดมาเนาะ2882 มาตัวเจาะตัวเน้นค่ะ มาตรงๆด้วยพี่น้องจ้าได้เฮกันไป 2 ตัวบนตรงๆเนาะ2ตัวล่างจะมี 54 กับ 18 พี่น้องจ้า54 กับ 18 อันนี้หลุดไปเนาะ สรุปเนาะค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางงวดวันที่ 6 เดือน 11 เนาะแอดกระจอเขา 2 ตัวบนค่ะ ตรงๆค่ะ แอดก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ของแอดสายนำเนาะ ก็ตามต่อค่ะพี่น้องเนาะตามต่อค่ะกับแนวทางลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเนาะ ก็ขอกำลังแรงใจให้แอดสายนำเนาะพี่น้องจ๋าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดนำเนาะค่ะเพราะว่าแอดมินจะได้มีกำลังใจในการคำนวณตัวเลขมาฝากมาแบ่งปันเนาะจ้ะ งวดต่อไปค่ะแอดให้ เด่น1ค่ะรอง2เนาะเด่น1รอง2แอดฟันที่1ค่ะพี่น้องจ๋า เด่น1รอง2แอดฟันที่1เนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวงวดวันที่8แอดจะรูด1ไห้เนาะค่ะเริ่มต้นที่10 11ค่ะ12 13 14 15 16 17 18แล้วก็19เด่น1รอง2แอดฟันที่1ค่ะ อย่าลืมไปกลับเนาะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งแล้วก็แนวทางของแอดสายก็คือ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเด้ออย่าลืมกลับหัวถ้าแอดให้6ก็อย่าลืมเป็นเก้าถ้าแอดให้เก้าก็อย่าลืมเป็น6เนาะจ้ะ อ่ะ สายเจาะมาดูสายเจาะค่ะ สายเจาะแอดให้ที่ 12 13 14อ้าว แอดก็ได้ 14 2 14พนัดเป็น15เนาะมันสิมา14อีหลีบ่พี่น้องจ๋าแอดเขียนผิด แล้วก็15 12 13 14 15เนาะสำหรับ สายเจาะ หลัก2ค่ะ หลัก2แอดให้ที่22 23 24แล้วก็25ถามมาก็จดไว้แคปไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อป้องกันการลืมบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านค่ะ แนวทางหวยแนวทางตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เพราะฉะนั้นมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเพราะฉะนั้นมีเข้ามีหลุดเนาะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วเนาะก็ขอกำลังแรงใจให้แอดนำเนาะค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าแอดจะได้มีกำลังใจในการคำนวณตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องจ้าที่ให้กำลังใจแอดเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นช่องคนมักรอพารวย หรือว่าจะเป็นช่องหวยลาวเลขเด็ดพารวยกับแอดสายเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม สนใจเข้ากลุ่มแนวทางแอดกันยังรับคือเก่าเนาะ SAY 6669จ้าสำหรับคลิปนี้แอดจะขอตัวลาแล้วจ้าพอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ